ได้ตัวไหมเหยื่อสุดท้าย จม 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 โอ้ย เหยื่อสุดท้าย สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับ กับน้าลุงชาละวันฟิชชิ่งนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ได้พาน้าๆ มาอยู่กันที่หมายอ่างเก็บน้ำห้วยบกนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราไม่ได้เข้ามากันนานแล้วเนาะ หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ช่วงที่น้ำยังไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้นี่น้ำขึ้นมาจนถึงนี่นะครับ กอไผ่ ที่เรามาครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมนั่งตกตรงด้านล่างนี่นะ มันเนี่ยครับ ยังปีนขึ้นมาแทงหน่อไม้ที่กอไผ่กอนี้อยู่เลยนะครับผม แต่ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วนะครับ ท่วมมาจนถึงกอไผ่ แล้วก็ทางข้ามตรงนู้นข้ามไม่ได้นะครับผม ทางข้ามตรงห้วยแล้วนะครับ น้ำท่วมหมดแล้ว ก็โอเคครับน้าๆ เดี๋ยวผมให้น้าๆ ดูบรรยากาศรอบๆ กันนะครับผม นี่นะครับผม นี่ จากครั้งที่แล้วเรามานั่งข้างล่างนี่นะ แล้วผมก็นี่ยังปีนขึ้นมาแทงหน่อไม้ที่กอไผ่กอนี้อยู่เลยนะครับผม ตอนนี้มิดหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็จะตกเป็นระยะ 4.5 นะครับผม บาลานซ์ 2 ตะขอ 4.5 นะครับ ก็มีปลาออกค่อนข้างเยอะนะครับผม ปลาออกตูมเลยนะครับ โดดตูมๆ เลยนะ แถวๆ นี้นะครับผม น่ามาตีเหยื่อหน้าดินมากนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วมปลาอาจจะกระจายไปทั่วนะครับผม ก็เสียดายครับ เราเข้าไปนี่ไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันมีทางอ้อมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อยากเข้าไปนั่งข้างในนู่นเลยครับ ตรงที่เรามาครั้งที่แล้ว ก็โอเคครับน้าๆ อ๋อ สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผม ไฮเกรดผสมหัวเชื้อกุ้งนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม โอ้โดนครับนะโอ้ ตัวแรกมาไวเลยนะครับผม เป็นแก้มช้ำนะครับนะ เป็นปลาแก้มช้ำนะครับมันมืดๆหน่อยนะครับนะมันย้อนแสงเนาะ นี่นะครับผม ก็ผมทอยแบบจับจีบไปนะครับผม จับจีบบีบผงไว้นะครับ เพื่อเรียกฝูงเนาะทอยไปประมาณ2-3ไม้นะครับผมก็ได้มาเลยนะครับตัวแรก แก้มช้ำนะครับผม ก็ถือว่า เลิกงามยามดีนะครับ ไปลุยกันต่อครับนะ โดนครับนะ โอ้ยังเป็นแก้มช้ำอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับผม โดนครับนะ ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับผม ไซส์ทอดอยู่นะครับตัวนี้ ก็เป็นปลานิลนะครับนะ ไซส์ก็พอทอดอยู่นะครับ อุ้ย โอ้โห นะครับตอนนี้เราแย่แล้วนะครับผม โดน เป็น กัน ที่สี่นะครับผมเป็นปลานิลนะครับ โอ้ยนะครับ เดี๋ยวผมรีบปลดปลาให้นาดูนะ นี่นะครับนะ นี่ โอ้โหคอกชะโดนะครับนะ นี่ อยู่นี่อีกฝูงนึงนะครับ นู่นน้ำแตก <laughs> ไอ้น้ำนู่นนะครับ สองฝูงเลยครับนะ โอ้โหแล้วมันเข้ามาหาเบ็ดผมแล้วนะครับ ให้ตายเถอะนี่มานี่แล้วนะครับผม อุ้ยแม่มันอยู่นะครับนี่โดด โอ้โหไซแว้นนะครับเป็นคอกชะโดไซแว้นไม่รู้ แต่เหมือนแม่มันอยู่นะ แม่มันนี่เอาอย่างนี้ครับผม นี่นะครับนี่ที่น้ำบานๆนี่นะครับ โอ้ย โหมันข้ามครับนะ มันข้ามไปฝั่งนู้นนะ โอ้ ไปแล้วครับไปฝั่งนู้นแล้วนะ โดนครับมานะ แล้วผมใสสวยขึ้นมานะครับ ใสสวยนะครับปลานิลตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ใสทอดนะครับผม ลุยกันต่อครับ โอ้โห ไหลจมอย่างสวยครับนะไม่โดนนะครับผม น่าจะเป็น แก้มช้ำหรือไม่ก็ปลานิลนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าปลาในนี่จะมากินเบ็ดเราเหมือนอย่างครั้งที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตอนที่มันยังเล็กๆอยู่นะโอ้โหมันกินดีมากเลยนะครับ ทั้งบริเวณนี้แล้วก็ด้านหน้านะ ผมก็ปล่อยไว้หมดนะครับตอนนี้มันน่าจะโตแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเข้ามากินเบ็ดเราเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รอลุ้นกันต่อครับนะ โอ้โหนะครับนะฮะ นี่นะครับผม ปลานิลน้อย เนี่ยครับ
อ่า
ปลานิลไซส์อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็แก้มช้ำ
ครับ
ก็ พอทอดอยู่นะครับไซส์ขนาดนี้
ครับ ช่วงก่อนตอนน้ำขึ้นใหม่ๆเรือตีเหยื่อปลอมครับ เยอะ
เนี่ย ปลานิลไซส์ทอด
ตัวใหญ่ก็น่าจะเข้าด้วยอยู่มั้งผมว่า ไซส์ไม่มี ที่จริงปลาอ่างตัวใหญ่มีนะครับปลานิลน่ะเยอะช่วงก่อน
ใช่ครับใช่ ไซส์ใหญ่เยอะๆเลยแหละ
ตอนน้ำแห้งโอ้คนเยอะ
โดน โอ้ ตีท้อง ตัวนี้ตุยท้องขึ้นมานะครับ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนท้องอีกมั้งเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่ขึ้น โดนท้องจริงๆด้วย ตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ปลานิลไซส์ทอด ก็เป็นปลานิล ไซส์เดิมอีกนะครับนะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเอาไปทอดได้เลย โอ้ กว่าจะโดนได้ <laughs> วัดอยู่หลายที อ๋อ นานๆจะโดนที นิลน้อยนะครับ ปลานิลน้อยนะครับ นิลน้อยครับนะ เต็มปากนะครับ ปลานิล ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ เต็มปากนะครับ นี่ครับนะตัวนี้ ตัวอ้วนเลยนะครับผม นี่ โดนอีกแล้วครับ เต็มปากทุกตัวนะครับนะ โดนครับโดน โอ้โห ตัวนี้ซัดกลางหลังมาเลยนะครับ ไม่รู้ไปติดได้ไงนะครับเนี่ย เหยื่อสุดท้าย ยิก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 อยู่ <laughs> ได้ตัวไหมเหยื่อสุดท้าย จมจม จม โดนย่อยเหยื่อสุดท้าย <laughs> ยังได้อยู่ <laughs> โอเค เอาละครับนะตอนนี้ผมได้เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะครับผม นี่นะครับผม ได้ เยอะพอสมควรเลยนะครับผม ก็ปลาทั้งหมดนี้ผมจะเอากลับไปทำกับข้าวกินที่บ้านนะครับผม เอาไว้ทำกับข้าวกินนะครับ ก็ก่อนอื่น ขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับต้องรีบกลับก่อนแล้วครับผมเย็นแล้วนะครับ